สวัสดีครับผมมื้อนี้สิมาก้อยหมูครับผม ก้อยเอ็นหมูครับผม อันแรกก็ผงนัวครับผม ผงนัว ใส่เลยไป ข้าวคั่วครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับผมข้าวคั่วนี่ พริกคั่วครับผม อืม จุดจัดไปเลยครับผม หอมครับผมเป็น หอมผักชีครับหอม หอมต้นใหญ่ครับผม ต้นบักใหญ่หอมก็ได้ มีหอมผักชีหอมป้อมนะครับผม ซอยใส่เลยครับผม ใส่ไปเลย เอาไว้หึงนะครับผม ง่ายๆครับผม ซอยกินง่ายๆแต่ว่าแซ่บครับผม ซอยต้นบางๆนะจะหน่อยครับผมหอมต้นใหญ่ครับผม ก้อยเอ็นหมูครับผม ไข่ยากแท้ ปลาร้าครับผม ขาดไม่ได้เลยครับผม สูตรนี้ต้องใส่ปลาร้า คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม อืม เดี๋ยวนะครับผม ครับ สูตรนี้ต้องใส่ปลาร้าถึงจะอร่อย ก้อยแห้งๆครับผม ก้อยแห้งๆก้อยคั่วนี่นะครับผม อืมครับผม น่ากินมากครับผม อืม ขึ้นมาครับผม นี่ครับผม แซ่บแซ่บมีฮอนมาไข่หลังครับผม อืม น่าจะกันไหมครับผม สวัสดีครับหอมข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วพริกคั่วคั่วเองเบิดครับผม อืม